สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 มีนาคม 2568 นะคะ เรามาเจอกัน EP นี้เป็น EP ที่ 16 ของงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะแนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะก็จะมีแนวทางของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะ แนวทางของแอโกสองพีนักคำนวณ แนวทางของเลขวิ่งสายทหาร แนวทางแอดสุย แนวทางของคนไทยบ้านนะคะ แนวทางอาจารย์สมาร์ท แนวทางของเลขติดบนแอดหนุ่มขอนแก่น แนวทางแอดเกตกฤษเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางชุดสนตบนนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับแอดเดืองพิง ซึ่งได้มาหลายฉบับนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของ น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้หลุดไปในงวดนี้ให้มาแนวทางก็จะมีเน้นๆที่ 83 58 แล้วก็ 7976 รอง 24 กับ 54 นะคะ แล้วก็ ให้เพิ่มเติมมาคือ 58383 นะคะ ดูกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมนะคะน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะ ก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ มีใครที่ยังตามยังรออยู่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของท่านนี้เลยนะคะแอดโกสัมพีนักคำนวณนะ สำหรับในงวดนี้ก็ได้แบ่งปันอยู่ 2 ฉบับเหมือนเดิมฉบับแรกก็จะเป็นเลขเด่นล่างนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนั้นค่าฉบับทางที่เป็นเลขเด่นล่าง 3 ใช่ไหมคะ3อยู่ที่หลัก 10 ล่างนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้ก็ให้มาแนวทางชุดสรุปล่างที่ 5 รอง 2 เลขเด่นนะให้ 2 ตัวมาเน้นที่ 51 52 53 54 21 24 27 แล้วก็ 41 นะคะ ให้เน้นสุดที่ 51 52 และ 21 นะคะงวดนี้จะเข้าในทางเลขเด่นหรือที่ 2 ตัวแรกก็ลุ้นกันนะทางล่างของแอโกสพีนักคำนวณนะคะ ต่อมาฉบับที่ 2 ฉบับนี้เป็นแนวทางบนนะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดไปทั้งเลขเด่นแล้วก็ชุด2ตัว3ตัวนะคะงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นบนที่ 7 รอง 6 นะ 2 ตัวเน้นที่ 72 74 75 76 60 62 65 แล้วก็ 64 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวให้มา 4 หางคือ 076 475 165 แล้วก็ 764 นะคะนกนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมลุ้นกันนะคะ ชุดสรุปบนของเอโกสปีนักคำนวณนั่นเองนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ เลขวิ่งสายทหารนะคะงวดที่รันให้มาคือ 1 นั้นไม่มาทั้งบนล่างเนาะในงวดนี้ให้มาวิ่งอยู่ที่7 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ 7 จะมาไหมลุ้นกันนะคะ เลขวิ่งสายทหารนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดสวยงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะ หลุดไปใช่ไหมในงวดนี้นะคะให้มานะคะก็ให้มาคือแค่ 2 หางคือ 1 4 กับ 7 2 นั่นเองนะคะงวดนี้น้อยนะจะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะแอดสุยนะขออย่าให้สุยขอให้เข้าเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของอาจารย์สมาร์ทนะคะ เจ้านี้นานมากนะที่อาจไม่ได้ลงแนวทางให้แอดได้มาเป็นในทางล่างนะคะ ให้มาก็จะมี 16 17 18 19 56 57 58 และ 59แล้วก็ให้เน้นๆสุดที่ 19 กับ 16 นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันอาจารย์สมาร์ทนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเลขติดบนแอดนมขอนแก่นเพิ่มเติมมานะสำหรับงวดที่แล้วก็ที่เลข 3 อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะ ในงวดนี้ให้มาติดบนที่ 4 2 1 5อ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของคนไทยบ้านนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาเป็นชุด 2 ตัวและ 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี 0 6 2 2 9 7 6 2 6 0 9 7 9 2 แล้วก็ 6 7 นะคะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมลุ้นกันนะแนวทางของคนไทยบ้านนะคะ มาที่แนวทางของ แนวทางบนของแอดอังกฤษนะคะซึ่งเป็นชุด 2 ตัวบนตรงโต๊ดนะคะงวดที่แล้วนั้นหลุดไปนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางก็จะมี 0 5 1 5 2 1 2 5 2 7 2 9 4 3 4 5 4 7 5 7 6 4 6 5 6 7 9 4 9 5 แล้วก็ 96 นะคะงวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันนะ ต่อไปนะคะก็ต่อไปก็จะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับของแอดเวียงพิงได้มาหลายฉบับมากๆนะมาเริ่มที่ดับหลักร้อยนะคะก็จะมีประมาณ <laughs> 4 ฉบับนะฉบับแรกก็จะเป็นดับหลักร้อยสูตรนี้นะคะที่มีหน้าคนแล้วก็มีหมวกสีน้ำเงินนี้นะคะที่แล้วให้มาคือเลข0นั้นก็ ผ่านนะคะในงวดนี้ให้ดับหลักร้อยที่เลข2นะคะจะผ่านอีกไหมเราลุ้นกันนะต่อมาฉบับที่2นะก็จะเป็นทางที่เป็นเลขดับหลักร้อยอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะอันที่มีรูปหน้าคนแบบนี้นะคะที่เรามาคือเลข8นั้นผ่านและงวดนี้ก็ให้ดับหลักร้อยที่เลข7นะคะ จะผ่าน หรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะต่อมาฉบับที่3นะคะก็จะเป็นทางเลขดับหลักร้อย ที่ มีดอกจบานะคะที่แล้วนะให้มาคือเลข1นั้นผ่านในงวดนี้ให้ดับหลักร้อยที่เลข9นะคะงวดนี้จะผ่านไหมเราลุ้นกันนะและฉบับที่4ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นทางเลขดับหลักร้อยที่เป็นดอกลินลี่ <laughs> งวดที่แล้วให้มาคือเลข5นั้นไม่ผ่านหลุดไปนะคะในงวดนี้ก็ให้ดับหลักร้อยที่เลข8นะงวดนี้จะผ่านหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะ ต่อมานะคะแนวทางฉบับที่5นะคะก็จะเป็นฉบับที่เป็นเลขดับหลัก10ล่างงวดที่แล้วให้มาคือเลข7นั้นผ่านนะคะในกรณีให้ดับหลัก10ล่างที่เลข1นั่นเองนะคะจะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะแล้วก็ปิดท้ายที่ฉบับที่6นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับ แต้มล่างนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลข9นั้นผ่านใช่ไหมคะในงวดนี้ก็ให้ดับแต้มล่างที่เลข2นะงวดนี้นะคะจะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขเด่นเลขดับเลข2ตัว3ตัวนะคะพิจารณาดูนะคะแอดเพียงนำแนวทางมาแบ่งปันกันเท่านั้นนะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่16 ของงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะ ท่านใดที่ชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแนวทางที่ขอเข้ามานะคะถ้าแอดได้มาแอดก็จะลงให้นะคะ หรือตอบคอมเมนต์ไปถ้าตัวเลขไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะเร็วๆกันทุกคนนะคะ